สวัสดีครับทุกท่นครับวันนี้ราจะอกรโบักใน้ใช่แลจะสอนวิธีการลงมล้อในโปรแกรมแซ a เ r o l e สองตัวครับอ่าขั้นที่หนึ่งก็ไปเปิดโปรแกรม Chat ล o l e r ขึ้นมา ขอโทษนะครับมันอาจจะช้าหน่อยนะ uh, uh, เอาให้คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกรถที่ทานเซไว้ผมจะเลือก I I already changed game the once done told you now but I'ma I'ma do now i ันจะเลือกอิกสระคอนกระกันแต่ทางอยากให้ล้อมันอยากเปลี่ยนล้อให้ทาีานี้เอาเมาส์ลากที่ลอ้อแล้วกดค้างดินลิ e t ์ครัที่ขวาก็แหละอ่ะดีดอ่ะเสร็แล้วก็มาที่ไฟเลือกคำว่ามีลา แล้วก็หาคำว่าแล้วก,ก็ไปเลือกรอที่ท่านต้องการต้องการที่จะใช้นะครับอ่ะอเลือกอันนี้ก็แล้วกันอ่ะมันก็จะขึ้นมาให้เราเปล่า Sharing this money and try to get all of my niggas up off in them streets. Street Used to look up to some niggas, but now it seems that it all not come out of me. Make sure my family gon' eat. Grind it from up underneath. Now they just say I'm a now, they just say I'm a beast. And all these haters looking at me pitifully, pitifully. Cause I'm the shit literally. And now be stunned walking. I said fuck the new car and got the old school. S <S <an> แล้วก็มาทิดบ,บวกตรงนี้ทิปบวกตรงนี้แล้วก็หาคาว่าหาคำว่าแบบนี้นะคะรับ r e l d u m y ก็ลากเข้าไปใส่ที่ท่านต้องการเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งค่าทรนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้ดูตาเมาคอลเกตรงนี้ก็ติรงนี้แล้วก็ติตก๊กต,ต,ตรงนี้ออกแล้วก็คลิกตรงนี้ นะแล้วก็มานะลากที่ล้อและทิ้งอีกครั้งจากเราอยู่ทางหน้ามันก็จะไปอยู่ทุงหลังทงนันทีนะครับแค่นี้แหละครับก็จบการต่อลงล้อในแซนเตอร์แผ่นนี้ับชอบกดไลค์นะครับขอบคุณครับ